สวัสดีครับทุกท่านค่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะเฟียลมากสวัสดีครับได้เลยครับคชื่ออัลบั้มซีมอมีความหมายแบบไหนที่เจนอยากสื่อสารออกมาคะอัลบั้มซีมอก็เป็นเป็นความแตกต่างใหม่ๆครับที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นในมุมใหม่ๆคือจริงๆในตอนที่ ที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบผมชอบมากๆแล้วก็พอพอได้เริ่มทำโปรเจกต์อะแล้วก็มีคิดกับกับพี่อีกท่านหนึ่งแล้วก็ลองคิดว่าเดือนตอนแรกยังไม่มีชื่อครับแล้วพอทําไปทํามาเราก็รู้สึกว่ามันเห็นความแตกต่างในหลายๆมุมมาที่เช่นเพลงที่มันแตกต่างกันใน5เพลงแล้วก็มี5้าโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีในเรื่องของเอ็มวี MB ที่ มีมูต์คาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันถึงแม้ว่าจะออกมาน้อยหน่อยนะครับแต่ก็แต่ก็ก็จะมีความแตกต่างกันก็เลยได้ชื่อมาว่าซีมอคือได้เห็นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยครับแล้วเพลงเป็นประจำเพลงค่อยๆไปวานใจกว่าจะมีเธอแล้วก็ดื้อมีที่มายังไงแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะคือเพลงเป็นประจำเนี่ยครับก็เป็นเพลงที่ ที่มีพี่รัดครับพี่รัแททูคอิเลอร์ได้แต่งทั้งเนื้อแล้วก็ทำองขึ้นมาแล้วก็เป็นให้ความรู้สึกว่าเรายังคิดถึงใครบางคนอยู่เป็นประจำะครับพอพอันเป็นทำนองนี้ก็เลยตั้งชื่อเพลงว่าเป็นประจำขึ้นมาครับแล้วก็อย่างเพลงที่สองอย่างเพลงที่สองเนี่ยครับก็เป็นเพลงค่อยๆไปค่อยๆไ,ไปนี่ก็อันนี้เริ่มต้นจาก ไอเดียของผมเองเพราะว่าในห้าเพลงนี้ครับมันจะคล้ายๆว่ามันดึงมาจากนิสัยของผมเองแล้วก็เลยแต่งมาแล้วก็เขียนมาเป็นเป็นแต่ละเพลงซึ่งค่อยๆไปอ่ะครับมันเป็นเพลงที่สื่อเกี่ยวกับว่าคือผมมาเป็นคนที่แบบชอบทําอะไรทีเดียวหลายๆอย่างแล้วก็พร้อมๆกันแล้วมันก็ คือถามว่าพร้อมกันมันก็ดีแต่ว่าบางทีมันก็จะไม่สําเร็จสักอย่างแล้วมันก็ไม่ได้ดีสักอย่างค่อยๆไปมันก็เลยเป็นเนเพลงที่สื่ออมมาว่าเฮ้ยมันค่อยๆเอาทีละก้าวก็ได้ไหมหรือว่าค่อยๆไปก็ได้ไหมแล้วก็มาตีความเป็นความรักซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้ตีความเป็นความรักทั้งหมดเลยในอ p นี้นะครับส่วนวางใจวางใจนี่ก็จะเป็นเพลงที่เอามาจากความเป็นเพื่อนนะครับ ด้วยความที่แบบนิสัยของเพื่อนแต่ละคนที่เราเจอแล้วเราก็เป็นยังไงกับในกลุ่มเพื่อนด้วยซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้ไดไดพูดกันแต่ว่าคือเราสามารถที่จะเข้าใจกันได้แล้วก็สามารถวางใจกันได้ครับแล้วก็กว่าจะมีเธอลําดับที่4นะครับอันนี้วางใจเนยเพิ่ง,พ,งพิ่งปล่อยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่ากว่าจะมีเธอเนี่ยเราจะปล่อยเป็นลาดับต่อไปกว่าจะมีเธอเนี่ยเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจเขียนมาถึงความรักที่ผมได้รับจากทุกคนครับ ว่ากว่ากว่าจะมีวันนี้มันก็ค่อนข้างยากแหละแลวก็กว่ากว่าจะได้มีเธอมาครับผมแ้วก็เพลงดื้อเพลงนี้เป็นเพลงที่คือในส่วนตัวนะครับแอบแบบว่าสปอยให้นึ่งว่าคือผมมาเป็นคนที่ชอบเพลงดื้อมากที่สุดใน EP นี้ครับแล้วก็คือมันมันมาจากนิสัยเหมือนกันแหละว่าว่าคือผมเป็นคนที่ ดือ้อเงียบมังครับคือในในคือในคำนิยามอะไรเงี้ยคือรับฟังแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำตามทั้งหมดสักทีเดียวแล้วก็เลยเรู้สึกชอบกับกับกับเพลงนี้มากๆแล้วก็แล้วก,ก็สื่อสารออกมากเป็น,นมุมมองความรักเหมือนเดิมใน EP ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาก็ประมาณนี้ค่ะในทุกๆเพลงในอัลบั้มนี้ค่ะจะมีความเป็นเจมอยู่ในน้นใช่ไหมคะ <c oughs> อยากให้เรื่องมาหนึ่งเพลงที่ว่าเป็น d n a ของเราอยู่ในเพลงนี้เลยนะคะ ที่มีความหมายเป็นตัวชัดเจนที่สุดน่าจะได้ดผมว่าน่าจะเป็นเพลงดื้อนี่แหละ <c oughs> ดื้อนี่แหละครับน่าน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงที่ยากที่สุดในการทําด้วยผมว่าคือตอนแรกเลยนะเอาด้วยความแบบจริงจรนะิงเลยคือแบบผมตั้งใจว่าจะตั้งอีพีโปรเจกต์นี้ชื่อว่าดื้อเลยสั้ไปเพราะแบบผมรู้สึกว่ามันมันเหมาะมากแล้วมันรู้สึกว่าเออมันมันก็ดื้อแหละมันก็ดื้อจริงแหละพอกลับมามองแล้ว ที่ผ่านมาค่ะเจะมีประสบการณ์ร้องเพลงมาบ้างแล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะที่ได้มาทำเพลงอัลบั้มชุดนี้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มบ้าอ <c oughs> คือ <c oughs> ต้องบอกว่าประสบการณ์ในการทําเพลงของผมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงประกอบละครและส่วนใหญ่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปแฟนมิทติ้งบ้างนะครับในในที่ที่ให้ทุกคนได้แบบได้ได้เห็นกันแล้วแต่ว่าพอมันมาเป็นโปรเจกต์เพลงของตัวเองอะ คือมันยากมากเลยครับคือคือมันยากมากตรงที่ว่าคือเราอะต้องเริ่มตั้งแต่แบบคิดตั้งแต่ทำโปรเจกต์เพลงทั้งหมดแล้วก็มาร้องเพลงซึ่งพอมันเป็นอย่างเพลงละครนี่ผมแบบไปร้องอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่ที่จะใช้คาแรคเตอร์ในการในการร้องเพลงคาแรคเตอร์ของตัวละครนะครับมาใส่ในเพลงแต่ว่าพอมันเป็นของตัวเองเนี่ยคือมันจําเป็นต้องหาคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของตัวเองเพื่อใส่ไปในเพลงมันก็มันก็ยากอะเอาจริงมันก็ยากมาก เหมือนว่าเจมได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นไหมคะเกี่ยวกับวงการเพลงและการได้มาทาเพลงทั้งนี้ค่ะได้เรียนรู้เยอะมากเลยครับคือต้องบอกว่าอ่าโปรเจกต์อีพีนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ผมมะเริ่มทําของผมเองนะครับหมายถึงว่าทําทาทาของผมเองแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากจากพี่ๆหลายๆฝ่ายามากมากเลยครับแล้วก็พอมาทำก็รู้สึกว่าโอ้มันมันยากมากเลยอะ่ะมันยากมากเลยเพราะว่ามันไม่มันไม่คุ้นชินด้วยครับไม่คุ้นชินด้วย ถ้าสามารถชวนไทยในโลกนี้มาฟิตเซอริ่งด้วยอะค่ะเจนอยากชวนไทยมาร้องเพลงกับเราค่ะเยอะมากเลยครับคือคือผมจื่นชอบพี่ๆที่เป็นนักร้องแบบเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดตอบไปเร็วตอนนี้ก็น่าจะเป็นวีก็ได้ครับผมเพิ่งไปเล่นเอ็มวีให้เขาแต่ว่า อยากอยากเอามาร้องด้วยเพราะว่าคือผมอะมคือเขาพายามนิดเดียวแบบนอกเรื่องนิดเดียวครับคือผมมาไปร้องเพลงกับเขาในงานเอเอสตอนนั้นที่เป็นซินยองซิต้าเราก็แบบรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากเลยแล้วก็มีเสน่ห์มากก็คือถ้ามีโอกาสอยากทำด้วยกันใจได้ครับความสุขของเจนในการเป็นศิลปินคืออะไรอะคะความสุขของผมในการเป็นศิลปินโอ้ ผมว่ามันเริ่มต้นจากความความอยากรู้อยากเห็นเลยครับแล้วก็เริ่มต้นจากความชอบคือคือได้พูดกันตรงๆตอนที่ทําไปสักพักหนึ่งอะ่ะมันก็ไม่ค่อยได้สนุกเท่าไหร่หรอกครับ <c oughs> <c oughs> คือคือปกติเนี่ยผมแม่จะชอบสนุกตอนที่เริ่มคิดเพราะาเริ่มคิดเรายังไม่ลงมือทาเนียพอเริ่มคิดแล้วไม่ลงมือทำเรา,าก็แบบสนุกหมดเลยแบบเฮ้ยอันนี้มันน่าจะดีมากๆพอแต่ว่าพอทํามาจริงๆแล้วอะแม้แต่กระทั่งตอนที่ไปอัดร้องเนี่ยครับ พอทาออกมาแล้วแล้วก็พอมาฟังแล้วก็บอกว่าไม่ได้จริงๆค่ับที่แบบคือแบบคือรู้คือรู้ตัวเองว่ามันอาจจะยังไม่ไม่ถึงในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้แล้วก็บอกเออพี่ครับแบบขออัดใหม่ได้ไหมหรือว่าทําอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ที่พอมันทําจริงๆอ่ะมันมันมีมันมันมีมันมีมันมีข้อจํากัดเยอะในเรื่องของความสามารถของผมนะครับคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเกี่ยวกับเรื่องความสามารถของผมแต่ว่าก็ก็พยายามอย่างอย่างเต็มที่แหละที่ที่ทําให้มันเกิดขึ้นได้ เพลงช่วยหิวเจงได้แบบไหนอะคะลองยกตัวอย่างเล่ามาสักเหตุการณ์นึงได้ไหมคะเอ่อมันช่วยฮิวได้ได้ตลอดเลยครับ <c oughs> คือคือคือเพลงคือปกติผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากแล้วก็เป็นคนที่เวลาจะคิดไอเดียอะไรหรือว่าจะทําอะไรอะคือผมก็จะเปิดโหมดเพลงต่างๆสมมว่า เราคิดงานแล้วก็แบบชอบแบบโลไฟอะไรเงี้ยคือแบบนั่งเปิดคอคออ่านหนังสือก็โลฟแล้วก็สมมติถ้าเกิดแบบอยากสนุกขึ้นก็เปลี่ยนมูดเพลงเวลาทําอะไรก็ก็จะทําไปกับมูดเพลงมูดมูทเพลงต่างๆมันก็มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทําให้อารมณ์ของเรามันมีการขึ้นลงมันก็ทําให้เราได้ทํางานได้ง่ายขึ้นค่ะอยากให้เพลงของเราอะค่ะเป็นความสุขแบบไหนของแฟนๆแ,และผู้ฟังอ่า เป็นความสุขแบบสบายๆแล้วกันครับคือโปรเจกต์นี้ผมตั้งขึ้นมาด้วยความที่ว่าคือมันคือมันจะไม่ใช่ไม่ใช่เพลงที่แบบอู้หูร้องแบบร้องยากขนาดนั้นหรือว่าเป็นแบบเป็นเพลงที่แบบบื้อหวาตีลังกาขนาดนั้นนี่ครับจะเป็นเพลงที่ออกมาในสไตล์ที่สบายๆหน่อยเพราะว่าตอนที่เริ่มทํากันเพร้ะว่าผมบอกว่าคือคือผมมเป็นคนแบบสายชิลนะครับพี่รอนดี้เขียนเพลงกันนะ่ผมเป็นคนสายชิลมากแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะ มันมันน่าจะดีถ้าเกิดมีเพลงตัวเองฟังแล้วก็เป็นเพลงที่แบบฟังดูแบบสบายๆดีอะไรเงี้ยครับปีแบกที่ได้รับกลับมาเป็นยังไงบ้างครับก็ชื่นชอบเยอะมากเหมือนกันนะครับเพื่ออย่างแฟนๆเขาก็ก็รอแล้วก็แบบชื่นชอบซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยคือด้วยความที่โปรดิวเซอร์คนละคนคนทำเพลงคนละคนคนเขียนเพลงคนละคนนะก็ก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันซึ่งความชอบของเพลงอ่ะ ก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับอย่างแบบแฟนๆของผมเนี่ยครับเขาก็บางทีเขาก็ชอบเพลงที่หนึ่งบางทีเขาชอบเพลงที่สามบางคนก็ชอบเพลงที่สองซึ่งคนที่ชอบเพลงที่หนึ่งก็อาจจะไม่ไชอบเพลงที่สามก็ได้ซึ่งมันมีแบบหลากหลายสีสันมากๆแล้วก็เป็นเป็นแนวใครแนวมันเลยครับมันก็เป็นความวาไรตี้อันหนึ่งที่ทำ EP นี้ขึ้นมามีคอมเมนต์ไหนที่ฟังแล้วแบบทำให้ใจล่งผู้มั้งคะคอมเมนต์ที่เข้ามาแบ้วแบบดีจ <laughs> น่าจะเป็นทุกคอมเมนต์แหละครับ <laughs> ผมรู้สึกว่าดีอะดีดีคือคือดีใจที่ที่ทุกคนชอบครับทุกคนชอบอยากให้พูดถึงซิงเกิลล่าสุดอะคะ่ะเพลงวางใจที่เราปล่อยมาะคะ่ะเป็นแพเป็นเพลงอะไรสไตล์ไหนวางใจนี้จะเป็นเพลงที่แบบดูป๊อปป๊อปขึ้นมานิดนึงครับแล้วก็ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นเพลงที่เร็วที่สุดในอีพนี้ครับ นีคือเร็วๆแล้วๆแล้วก็ก็เป็นเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเพื่อนแหละครับที่เราไปเมื่อกี้แล้วก็เป็นเพลงที่ฟังดูสนุกซึ่งในตอนแรกอะครับคือตอนที่ทําเพลงนี้ขึ้นมามันมีท่อนฮุกที่สามารถแบบจําได้ง่ายหน่อยแบบมันจะมีแบบเธอเธอนไม่ไว้ให้วางใจอยู่ตรงนี้แบบจิจิจิอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบเป็นความสนุกขึ้นมาแล้วก็มีความอัปเดตขึ้นมาอย่างโซโล่โซโล่อะไรเงี้ยในเพลงนี้เรามีส่วนร่วมอะไรบ้างไหมคะ อันนี้เพลงส่วนใหญ่อะมันเริ่มต้นมาจากนิสัยผมนะครับแล้วเพลงนี้ก็ก็เริ่มต้นจากนิสัยเชกเช่นเดียวกันก็เอามาจากความรู้สึกที่มีกับเพื่อนๆแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มทําหมดเลยครับว่าดนตรีเป็นยังไงเขาก็พี่ๆเขาก็ให้โอกาสผมในการออกความคิดเห็นว่าอยากทําอะไรหรือว่าไม่อยากทําอะไรบ้างก็เริ่มมาเรื่อยๆถ้าเทียบกับสองเพลงที่ผ่านมาค่ะ วางใจทําให้เราเห็นอะไรนในัวเองมากขึ้นหรนือโอ, <laughs> อ้ไม่แน่ใจเลยครับคืออย่างสมมุติว่าอย่างเพลงแรกกับเพลงที่สองเนี่ยมันจะเป็นมูที่ที่แตกต่างจากชีวิตผมโดยสิ้นเชิงแต่ว่าเพลงวางใจเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงละมันจะเป็นความแบบ ขี้เล่นตลกตลกแบบชิลชสบายสบายผมว่ามันก็เป็นสะท้อนอีกมุมหนึ่งของตัวผมอย่างชัดเจนด้วยครับ,าบาคาดหวังกับอัลบ,บั้มแรกในชีวิตหือะถือเป็นอัลบ,บั้มแรกนะคะถือว่าเป็นอัลบั้มแรกไหมคาดหวังแค่ไหนคะเอาคือไม่คือไม่ได้คาดหวังเลยครับคือยังปกติผมทํางานนอื่นผมก็ยังยังมีคาดหวังบ้างนะครับ <c oughs> แต่ว่าใน <c oughs> ในอัลบั้มเนี้ย คือคือ,คอตอนทำครั้งแรกอะเราเราว่าคาดหวังแล้วเราว่าคิดไว้อว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าพอมันทําเสร็จแค่แค่เฉพาะตอนอัดเพลงทั้งหมดนะครับคือผมก็รู้สึกได้ว่าโอเคคือไม่ได้คาดหวังแล้วว่าทุกคนหรือว่าคนที่ฟังอะจะจะชอบมากน้อยแค่ไหนผมว่าอันเนี้ยมันเป็นมันมัน,มนคือมันเป็นความสนุกแล้วก็ความสุขที่ผมได้ทําจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอพอพอใจ ในในผลงานในระดับของความสามารถที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคาดหวังตัวเองไว้สูงมากแต่ว่าพอมันออกมาเราก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้ทําลงไปและเสร็จลงไปอ่ะคือมันก,คนก็คือมันก็คนละเรื่องกันเลย <laughs> คือเราก็รู้แบบพอรู้ความสามารถของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นด้วยการกลับมาทํางานเพลงนะคะท่ามกลางสถานการณ์โค<อ>วิดอ่ะเจนรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปเยอะมาก จริงจริงโปรเจกต์นี้เริ่มมาก่อนโควิดอีกนะครับคิด่ว่าโควิดนานมากแล้วผมก็เริ่มมาแบบเริ่มมานานมากแล้วแล้วก็พอพอเริ่มแต่ว่าตอนตอน,ตอนที่เริ่มทํามันก็เริ่มทําเรื่อยๆเพราะมันต้องมีตั้งแต่ตั้งแต่รวบรวมพี่ๆทุกท่านแล้วก็เขียนเนื้อเพลงแล้วก็เริ่มอัดเพลงซึ่งก็ใช้เวลากันมาแบบตอนอัดเพลงก็มีมีช่วงมีช่วงที่แบบ น่าจะช่วงที่เราอยู่กันโควิด1ุดก็ก็ก็ยังคงมีอัดเพลงอยู่ครับถามว่าถามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากไหมผมคิดว่าน่าจะไม่มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากไปกว่าการที่ผมทำเพลงแล้ว <laughs> <laughs> ลูก้วมาทำเพลงผมว่าผมก็เปลี่ยนแปลงแบบ <laughs> สุด,ส,ดสุดแล้วสุดแล้วล่าสุดเห็นไปนเล่น MV ็มวีให้วีเลอเนทกลัวคนสับสนไหมคะ ก็ไม่ได้กลัวคนสับสนนะครับคือพอดีว่าตอนนั้นนาวีเขาเขาชวนมาแล้วบอกว่าเออแบบกําลังจะทําเพลงซึ่งโปรเจกต์ของเราเป็นเพลงเพลงภาษาไทยเขาบอกว่าเออเขาอยากได้แบบเพลงของเขาบอกว่าได้เลยครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเล่นมให้แล้วมีโอกาสจะได้เห็นบีมาเล่นเอ็มีของเจมไหมคะขอแสดงความเสียใจคือคือคือผมคือผมทำเอ็มบี จบไปแล้วครับปัญหาก็เลยก็เลยไม่ได้มีโอกาสช่วยมาเล่นครับน่าจัเพลงละครแล้วะคะ่ะเจมอยากพิกบทบาทตัวเองไปทําอะไรอีกไหมครนอกจากละครรอครับที่ผมเล่นใช่ไหมแล้วก็อยากพกาิจรณบัตรไปแบบไหนอีกผมว่าคงไม่มีพลิกแล้วล่ะครับผมว่าผมว่าอันนี้คือคือพื้นฐานที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเพียงพอแล้วว่าจะเป็นแบบ งานละครงานแสดงนะครับรวมถึงงานแสดงทั้งหมดแล้วก็งานเพลงผมว่าน่าจะมีความสุขกับมันและแต่ว่าป,ปัญหาคือเราแค่ต้องพยายามทํามันให,ให้ดีขึ้นให้ได้นะครับช่วงนี้อยู่บ้านทําอะไรคะแล้วหนาไหมคะอยู่บ้านช่วงนี้ก็ผมก็ทําอะไรไปเรื่อยเลยครับผมก็นั่งดูซีรีส์แล้วก็ดูละครแล้วก็เตรียมตัวที่จะที่จะถ่าย ละครต่อไปครับก็ mm hmm. อ่านบทแล้วก็เตรียมบทเพราะว่าเพราะว่าคือปกติละครที่ผมทาก็คือบทก็จะค่อยๆมาอะไรย่างนี้ครับ mm hmm. เพราะว่าตอนจุดจุดกันไปยาวๆบทก็เริ่มมาครบแล้วเราก็ต้องมาทํากันบ้านเพิ่มรอรอวันที่โควิดเสร็จแล้วก็รล้กอ,อกครงานันเองครับเหมือนโควิดรวรอบนี้เป็นยังไงบ้างนะคะได้รับผลกระทบมากขึ้นไหมโควิดรวรอบนี้ได้รับผลกระทบมากขึ้นไหม ไม่แน่ใจว่ามากขึ้นไหมครับแต่แ <breaks> ต่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกลับไปรอบแรกเลยครับคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายละครเลยนะครับคือก็น้าคือคืออย่างกองละครเขาก็ระมัดระวังแหละแล้วก็กลัวว่าว่าแบบทีมงานจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้ครับเขาก็เลยต้องรอดูสถานการณ์แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ไปครับล่าสุดในไอจีของเจนคือแซ่บมากเลยอะเห็นแบบโชว์หุ่นแบบเป็นที่ฮือฮา คนก็มาแซวกันเยอะเลยเราจะมีโอกาสได้เห็นรูปซั้นๆแบบนี้อยู่ไหมคะเออ่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับก็น่าจะมีมั้งครับแต่ว่าคือมันคือมันว่างเลยครับคือผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยอยู่บ้านแล้วก็ออกกำลังกายแบบบอบดี้เวทแบบพื้นชิทอัพอะไรไปเรื่อยอย่างขอผมอะไรครับก็เล่นสนุกๆครับนี่ปีมีอะไรไหมคได้งั้นเดี๋ยวพี่พี่ไปได้ค่ะงานเนื้ ฝากให้กำลังใจการกลับและทุกคนในช่วงโควิดนี้ด้วยครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจส่วนเล็กๆที่จะให้ทุกคนผ่านในช่วงโควิด -19 นี้ไปได้นะครับเพราะว่าจริงๆรอบนี้ก็ก็หนักพอสมควรก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีถ้าเกิดเรามีกำลังใจที่ดีไม่ว่า พอมันกลับมาเราก็จะได้มีสติเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อให้เราได้สู้กันครั้งใหม่เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ครับเฟลยมากเลยอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์นี่เลยครับนี่คือเจมเลือกตอบเลยก็ได้เลยนี่คือ new normal เลยนะครับการทำงานประมทแบบใหม่พี่ๆทุกคนก็ สนุกกันแบบนี้ใช่ไหมครับชอบมากชทางติดตามเพลงค่ะอ่าช่องทางการติดตามเพลงนะครับ,ก,รรบก็สามารถฟังได้ที่ Youtube c h anel n นะครับก็พิมพ์ว่าเจมจิลายุหรือว่าจะพิมพ์เป็นชื่อเพลงต่างๆก็ๆได้แล้วก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแพล t f o r m เลยครับก็แพลตฟอร์มการฟังเพลงทั้งหมดก็มีเพลงของผมอยู่ในนั้นทั้งหมดแล้วทั้ง3เพลงนะครับผมแล้วก็อยากให้ติดตามเพลงต่อไปด้วย ก็อีกสองเพลงด้วยนะครับ <c oughs> เพราะว่าอัลบั้มนี้เพิ่งล่อยมาสามเพลงเองเหลืออีกสองเพลงครับซึ่งเป็นเพลงที่ผมแบบชอบมากด้วยถ้าเกิดพี่ๆคนไหนชอบคนไหนก็บอกมาได้นะแล้วก็จะพยายามทําโปรเจกต่อไปนะครับถ้าถ้าถ้าเกิดว่ายังไหว <c oughs> อ,อีกสองเพลงจะปล่อยเมื่อไหร่คะอ่าอีกสองเพลงจะปล่อยอีกเพลงหนึ่งน่าจะปล่อยประมาณเดือนหน้าครับถึงไ เดี days, ๋ยวเราติดตามกันน no ่าจะปลายปลายเดือนน่าจะเริ่มเริ่มปล่อยพวกปกพวกอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นก่อนครับอนนี้ก็ฟังงครกันไปก่อนนะครับก็ฟังสามเพลงกันไปก่อนนะครับจะมีโอกาสนำเพลงในอัลบั้มไปใช้ประกอบละครเรื่องใหม่ที่ตัวเองเล่นไหมอ่าไม่รู้เลยครับอันนี้ต้องแล้วแล้วแต่แล้วแต่ทาง ผู้จัดเลยครับว่าคือเขาต้องเห็นสมควรด้วยแหละครับว่าเรื่องนั้นมันมันเหมาะกับละครไหมแต่ว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับน่าจะมีโอกาสสนใจทําแนวแรปไหมโจโจ๊คือผมมันเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแรปมากนะครับแล้วก็แต่ไม่แน่ใจว่าความที่ชอบฟังผมนั้นจะเหมาะกับการที่ผมจะได้ทํามันหรือสปล่านนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าว่าว่าจะมีโอกาสไหม ขอวิธีการดูแลสุขภาพของเจมและตอนนี้พอใจหุ่นหรือยังครูพีชนะครับขอบคุณครับสำหรับคำถามก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพค่อนข้างเยอะมากๆครับเยอะมากๆเรื่องของ การกินด้วยแล้วก็การออกกําลังกายด้วยการพักผ่อนด้วยเนี่ยครับก็คือด้วยความที่ตอนที่ทํางานก็จะละครติดกัน7วันก็จะไม่ค่อยได้ออกกาลังกายแล้วก็จะร้องหาการออกกําลังกายพอพอมีช่วงนี้มาก็เลยพยายามฝืนตัวเองในการออกกําลังกายให้ได้ครับให้ได้มากๆเพราะว่าอยากให้ร่างกายแข็งแรงแหละแต่ว่าไอ้เรื่องหุ่นนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปถึงไหนแต่ว่าในเบื้องต้นอยากให้สุขภาพแข็งแรงแหละเราจะได้มีแรงไปทำอะไรอีก อะไรคือสิ่งที่เจมได้จากซีมอ์หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวงการเพลงเมื่อทำอัลบั้มอีพีไหมครับก็อ๋อก็ก็กได้ได้เรียนรู้เยอะครับได้เรียนรู้เยอะจากการทำเพลงว่าว่าสิ่งที่เราคือ ผมว่าเพลงมันมันเป็นตัวตนแหละครับคือผมมาชอบฟังศิลปินแล้วก็รู้สึกว่าศิลปินนะ่ยได้นาเสนอตัวตนออกมาได้แบบชัดเจนมากแต่ว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จริงๆเลยก็คือว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราคาดหวังตัวเองไว้แค่ไหนเรายังทํามันไม่ได้ครับนั่นหมายความว่าตัวตนมันก็จะออกมาไม่ชัดก็เลยรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีที่ทำให้ผมรู้ว่าผมต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองในทิศทางไหนบ้างเพื่อ เพื่อให้ความสนุกในการทำหรือว่าความสุกในการทำศิลปะมันมีมากขึ้นครับครับบอกว่าถูกแซวเรื่องหุ่นเยอะมากเลยเขินเขินไหมก็ก็มีเขินบ้างนะครับก็มีเขินบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยงั้นพี่เจมปาดผลงานแล้วกันค่ะครับ ฝากผลงานกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม mm hmm. ก็เป็นเป็นโปรเจกอัลบั้มที่ผมตั้งใจไว้มากๆนะครับที่ที่จะทำมันแล้วก็ทำด้วยความแบบสุขแล้วก็ความสนุกมากๆก็อยากจะให้ช่วยติดตามเพลงกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครด้วยครับคือผมถ่ายจบแล้วก่อนโควิด <laughs> <laughs> เองก็ชื่อกระดักรักครับผม ทางช่องสามก็เล่นกับพี่แอนทองผสมก็รุ่นใหญ่เลยแล้วก็มีพี่คิงสมจริงเป็นผู้จัดครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอขอบพระคุณครับอขอบคุณพี่พพๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากมาครับ,ขอ,บขอให้พี่ๆสุขสวัสดิ์ที่พ้นทั้งคนสมบูรณ์ทุกคนที่ร่ำรวยสสนสิริเงินทองไหลมาเทมาหนักน้ำพะคุงาซึ่งไหลเย็นคือเขาอัดแน่นี่ละเอครับขอโทษ